ครับ สวัสดีครับ มาลุ้นนะครับว่าจะเปิดนะครับตัวการ์ดฟรีนะครับใน Special Player List การ์ดฟรีนะครับ มีสองอันสองช่อง มาลุ้นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้ตัวไหนนะครับ เป็นลีกใน อันนี้จะเป็นลีกรัสเซียหรือเปล่า รวมๆนะครับ พวกลีกตุรกีนะครับ มาดูจะได้ตัวไหนครับ ไม่มีสูตรครับไปเลยครับปั๊บ เป็นเขาให้มาเมื่อวานนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับเขาแจกโอ้โหห้าดาวครับ มาลุ้นว่าจะได้ใคร เบอร์แปดสิบสามอ่ะอย่างน้อยก็ได้ห้าดาวครับ เป็นเกสซอนนะครับ มาลุ้นนะครับต่อไป เป็นอันใหญ่นะครับ นี่ครับ อิตาลีลีกนะครับ ตำนานมีสามตัวครับ มีซิเซนโก ตัตติ แล้วก็สไนเดอร์นะครับ มาลุ้นครับใช้สุดก็ได้สอง สาม ครั้งที่สี่เลยครับปั๊บ มาครับ จะได้ตำนานไหม มาลุ้นกันก็อิตาลีแล้วก็สามดาว ไม่ค่อยโชคดีกับเขาเลยนะครับไปครับก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ